สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาทำชาตะไคร้ใบเตยแล้วก็ดอกอัญชันดื่มเองนะคะ วันนี้หนาวมากๆ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศานะคะ หอมใบเตยมากๆนะคะ แล้วก็ตะไคร้ ดื่มชาร้อนๆนะคะ เพื่อความอบอุ่นของร่างกาย แดดอ่อนๆกำลังส่องแสงมานะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศ รอบๆสวนของพี่สาวนะคะ แล้วก็พี่สาวก็ปลูกดอกอัญชันเป็นพืชสมุนไพรชั้นดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังแปรรูปนะคะ เป็น ชาสมุนไพรจะมี ใบเตยดอกอัญชันแล้วก็ มีตะไคร้นะคะ เป็นพืช ที่แบบว่ามีคุณสมบัติดีมากๆเลย นี่ค่ะ ดอกอัญชันนะคะ ดีต่อ ระบบหัวใจนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวดอกไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าเป็นช่วงร้อนๆ ดอกจะเยอะมาก
อันนี้ก็หนาว
พี่สาววันนี้ ก็รอให้ สายๆหน่อยนะคะ ถึงจะเก็บเพราะว่า เมื่อเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม องศานะคะ ดอกอัญชันก็เลย
เขาบานช้า
บานช้า
เขาหนาว
เขาไม่ชอบอากาศหนาวนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆนี่แบบว่า พี่สาวบอกว่าเก็บได้เป็นหลายตะกร้าเลยนะคะ ดอกอัญชันนี้ก็จะมีห้าแฉกมีหลายชนิดนะคะ นี่ค่ะ
แต่ที่เฮาลงคืออันพันนพรัตน์
อันนี้เป็นพันนพรัตน์นะคะ
นพรัตน์หกค่ะหกสาม
แล้วก็หกสามพี่สาวบอก คือข้างๆดอกอัญชันเราก็จะมี ต้นไม้นะคะ ไม้ผลเป็นมะม่วง มีหมากเตี้ย มีมะพร้าว มีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ นี่ค่ะ มีพริก คือปลูกแบบผสมผสานจริงๆนะคะ พึ่งพรวนดินไปนะคะ นี่ มีแตง มีฟักทองนะคะ พริกต้นเล็กๆตรงนู้นนะคะ แล้วลูกดกมากเลยนะคะ พี่ก็ปลูก อันนี้มะละกอนะคะ กำลังแตกยอด เดี๋ยวอีกประมาณ สักสองสามอาทิตย์จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังแบบดู แตกยอดมาก แล้วก็ เอาก้อนดินทับไว้นะคะ เพื่ออะไรคะก้อนดิน
อ่าไม่งั้นต้นถ้ามันสูงแล้วมันจะไม่ล้ม
โอ้ กัน ต้นล้มนะคะ เพราะว่าถ้าสูงมากแล้ว อาจจะโค่นได้นะคะ เป็นวิธีเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก ชี้ฟ้าหรือพริกอะไร พริกชี้ฟ้านะคะขนาดต้นเล็กๆนะคะลูกดกมาก เห็นพี่เขาบอกว่ามีเทคนิคก็คือเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดพรวนดิน ใส่ ปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยอินทรีย์พี่แกไม่ได้หมักนะคะแต่ว่าเป็นใส่เป็นพวก ปุ๋ยคอก น้ำน้ำหมักเปลือกกล้วยนะคะ
เปลือกกล้วยเปลือกสับปะรดเปลือก
พวกเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะนี่ค่ะ ดกมาก ต้นขนาดแบบยังไม่ถึง หนึ่งฟุตนะคะ นี่ค่ะลูกใหญ่มากเลย โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นแดดแดดจะออกโดนแดดจัดนะคะ ดอกก็จะ เยอะกว่าฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ยิ่งถ้าแดดร้อนๆอากาศร้อนๆนี่แบบตรงนี้จะดกมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ปลูกแบบผสมผสานก็คือเป็นรายได้เสริมนะคะอันนี้ คือบ้านเราถ้าอยู่แบบขยัน ก็มีรายได้เข้ามานะคะกิโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ คือเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกหรืออะไรนะคะ ก็ปลูกแบบธรรมชาติรดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็ คือเราทำงานเป็นนายของตัวเองนะคะไม่มีใครมาสั่ง ถ้าเราขยันเราก็ได้เยอะถ้าเราวันไหนขี้เกียจก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ นี่คือ วิธีแบบผสมผสานชีวิตแบบง่ายๆสบายๆนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะการจัดสวนแบบสะอาดสะอ้านแล้วก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดูต้นกันเกลาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณห้าเมตรขึ้นไปนะคะแต่ละต้นนี้มีอยู่หลายต้นมากๆเลยนะคะ พี่ก็จะปลูกแบบผสมผสานจริงๆนะคะ มีไม้ดอกไม้ผล ไม้ประดับนะคะ แล้วก็มีรายได้เสริมนะคะ แล้วก็จะมีรีสอร์ทนะคะอันนี้เป็น มีอยู่สามหลังนะคะนี่รีสอร์ทสำหรับ พระที่ท่านมาเดินทางมา จากชลบุรีนะคะมาพัก อาศัย พี่เขาไม่ได้ให้เช่านะคะก็คือเป็นแบบ ที่พักผ่อนของ พระอาจารย์แล้วก็ ครอบครัวนะคะ นะคะแล้วก็มี ใบเตยเยอะมากนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ปลูกกับผสมผสานกับไม้ประดับ นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางทิศตะวันตกก็จะเป็นโซนไม้ป่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเพราะต้นยางนานี่แบบว่าสูงมากๆเลยนะคะ ดูค่ะพี่เขาทำสะอาดสะอ้านนะคะ ร่มรื่นแล้วก็จะ ปลูกผสมผสานกับผักสวนครัวนะคะ นี่ค่ะ ผักสวนครัวแบบคนเราไม่ได้กิน เยอะนะคะก็ปลูกแต่พอกิน อันไหนที่เหลือแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ขายนะคะดูค่ะทำแบบง่ายๆสบายๆนะคะ นี่ค่ะโซนไม้ป่า ดูยางนานะคะ ต้นสูงประมาณ เจ็ดแปด เมตรได้แล้วนะคะเนี่ย ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนไม้ป่าหมดเลยนะคะ นี่ค่ะพี่เขาทำทีละนิดทีละหน่อยนะคะค่อยขยับขยายไป อันนี้ในเนื้อที่ประมาณ สามไร่นะคะนี่ ดูค่ะ ตรงนี้พี่เขากำลังลงดอกอัญชันนะคะต้นอัญชันเพราะว่าเป็นพืชที่กำลังนิยมแล้วก็ ให้ผลผลิตดีนะคะไม่ต้องดูแลเยอะ นะคะพี่เขาลงเป็นหลายร้อยหลุมเลยนะคะ ต้นกำลังเล็กเลย ดูค่ะ ประมาณ สองสามเดือนก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวพามาดู นี่ค่ะ ตะเคียนทองยักษ์เลยนะคะนี่ทรงพุ่มแบบเหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะคะดูค่ะ ทรงก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็นต้นขนุน มะม่วงกล้วย มะขาม มะโนมะนาวนะคะ มีหลากหลายมากเลย นี่ค่ะ วิถีของการทำแบบง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วเราก็ยังมีร่มเงาแล้วก็ออกซิเจน ได้กินผลผลิตด้วยนะคะ ดูค่ะ โอ้อันนั้นต้นมะไฟนะคะเนี่ยค่ะ กำลังงามเลยนะคะอีกไม่นานก็คงจะได้กิน ผลผลิตนะคะ นี่มะเขือพวง มีมะม่วงมี สะเดามีหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะทำวันละนิดละหน่อยนะคะพี่เขาบอก หลังจาก สี่ห้าปีผ่านไปนะคะ เราก็ได้ร่มเงาได้ผลผลิต นี่แหละค่ะความสุข
มิลเดียวยาย
เมื่อก่อนพี่เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะไปทำมาค้าขาย
บ่ทนเอามิลหนึ่งเพื่อสิได้
ประมาณสิบกว่าปีทีนี้พอถึงจุดหนึ่งพี่เขาก็อยากกลับมาอยู่บ้านนะคะ
เก็บได้ เราต้องขาย
มาพักผ่อนเพราะว่า
ส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยมันสิได้
อายุก็เริ่มมากแล้ว ก็เลยมาซื้อที่ไว้สามไร่นะคะ
ทาง
แล้วก็เริ่มมาปลูกต้นไม้ปลูก
เดิน
ลงกล้วยลงอะไรไปหลายอย่างนะคะประมาณสี่ห้าปีที่แล้วค่อยๆทยอยทำไป
คือชาวนาเราเฮ็ด เฮ็ดแต่ข้าวบัดนี้ก็
จนถึงจุดหนึ่ง
พอถึงเวลามันอังเขาก็กดราคาเขาก็กดมัน
พอพี่เขาพร้อมนะคะเขาก็ย้ายกลับมาอยู่
มันมันก็บ่ได้ หน้ามาพอแต่เอาเขาออก
ตอนนี้ก็เลยปลูกดอกอัญชันเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะ
จัดการ เออก็จัดการ
ซึ่งก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่า
แล้วก็กำลังแปรรูปทำเป็นชาตะไคร้
ถ้าเกี่ยวข้าว
ใบเตยแล้วก็ดอกอัญชันนะคะ
เราก็ลง
ตอนนี้ก็มี
ดอกจิกฮวยมัน
ออเดอร์เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราก็ชงดื่มเพื่อสุขภาพเป็นประจำทุกเช้านะคะ
เก็บ ดอกจิกฮวยมันบานอยู่เบิดมื้อเด้ยายเราว่า บานอยู่เบิดมื้อเก็บอยู่เบิดมื้อเราว่า
หรือช่วง ไหนที่เราอยากดื่มเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ
เดี๋ยวพอยายเดี๋ยวต่อไปยายอยู่ยายเดี๋ยวจะเอามาอันนี้ระวัง
นี่ค่ะ เก็บไม่นานนะคะ ดู ตอนนี้ก็มาเรียนรู้แล้วก็ช่วยพี่เขาทำการตลาดด้วยนะคะ คือในอนาคตเราอยากจะทำเป็นชาสมุนไพรตากแห้ง แล้วก็พวกพืชสมุนไพรต่างๆนะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริม แล้วก็
เก็บแล้วมันก็มีถั่วดอกมันก็ตุ่ม
อยากจะเป็น ตัวอย่างให้กับชุมชนนะคะว่าเราอยู่บ้านเราก็สามารถที่จะหารายได้เสริมได้
ตุ่มจ้า
ซึ่งเราไม่ต้องไปทำงานไกลนะคะ ไม่ต้องรอลูกหลานที่อยู่ ไกลส่งตังมาให้ใช้ เราก็แค่ทำวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีทรัพย์ในดินนะคะ ไม่ว่าเมล็ดอะไรจะร่วงลงดินหรือปลูกอะไร เขาก็จะงอกเงยง่ายนะคะ
มันก็จะบ่แตกเวลาเรา ลงใส่ถุง
เพียงแต่บ้านเราไม่ค่อยได้เห็นคุณค่า เหมือนดอกอัญชันพืชสมุนไพรอื่นๆนะคะ ที่มีรอบกายเรา หากเราจับมาเป็น
ชมวิธีการตาก
สินค้า มาประยุกต์มาแปรรูปนะคะ
ดอกอัญชันนะคะ
มันก็จะเพิ่มมูลค่า เราก็จะมีรายได้เสริมนะคะ นอกจากทำนาทำไร่แล้วเรายังมีรายได้อื่นๆอันดับแรกก็ปลูกผักปลูกที่เรากินก่อน
ให้มันทับ
เสร็จแล้วเราก็ปลูกพืชสมุนไพร แล้วก็แปรรูป ส่งขายนะคะ เราต้องหาจุดมันให้เจอ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ หากเราขยัน เราศึกษาหาความรู้ และลงมือทำนะคะ การลงมือทำคือคำตอบ ไม่ว่าจะถูกจะผิดนะคะ เราลงมือทำเดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้เอง เพราะบางทีภูมิสังคมภูมิอากาศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ค่อยมาประยุกต์ใช้กับ ของเรา เหมือนกับพี่คนนี้เขาไปดูงานกับเพื่อนบ้านนะคะ กลับมาเขาก็ลงมือทำทันที แล้วก็ปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ตัวเอง ซึ่งผ่านไปไม่ถึงสามเดือนเขาก็ได้ผลผลิตเยอะแยะเลยนะคะ วิธีการตากนะคะ ต้องเอา ผ้าลานรองนะคะ เพื่อจะได้คุณภาพที่ดี เอาสังกะสีนะคะ มาวางไว้แล้วก็เอาผ้าลานมารองอีกที่หนึ่งนะคะ นะคะ แล้วก็กระจายให้ได้
ไม่ให้ทับกัน
ระดับ
ไม่ให้ทับ
ไม่ให้ทับกันนะคะ จะได้โดนแสงแบบ ทั่วถึง นะคะพอประมาณสักสองชั่วโมง ถึงสามชั่วโมงก็มา กลับบอก
กลับ มาร่อนแล้วก็กลับมาร่อน
มาร่อนแล้วก็กลับด้านนะคะ
ตากใหม่อีกจนแห้ง
นี่ค่ะ เทคนิคการตากดอกอัญชันนะคะ
ตากให้ให้คั่วเขียวเหมือนเดิม ตากให้คั่วมันเขียวเหมือนเดิม อืม
และนี่ก็เป็นดอกอัญชันที่ตากแดดสุดท้ายนะคะ เย็นนี้พี่เขาก็จะเก็บแพ็คใส่ถุง แล้วก็รอส่งให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ